ก็คือว่าปกติแล้วผู้ชายเวลาเข้าสู่วัยทองสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับผู้ชายนะนั่นก็คือว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะเปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจนมากขึ้นกว่าในช่วงวัยหนุ่มเธอจะสังเกตเลยว่าพอแบบอายุเข้าเลข5ผู้ชายเนี่ยการตัดสินใจก็จะน้อยจะมีความกลัวมากขึ้นนั่นเป็นเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนมันมากขึ้นอันหนึ่งที่มีประโยชน์ในเรื่องของสังกะสีเรื่อง zinc แนะนำว่าผู้ชายทุกคนเริ่มเข้าสู่4กว่าก็เริ่มกินสังกะสีได้แล้วนะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของแร่ธาตุที่มีประโยชน์กับในวัย 40 up นะคะที่สำคัญและจำเป็นนะว่าพวกเราจะต้องมารู้จักแร่ธาตุสังกะสีนะคะวันนี้ตัวสังกะสีเรารู้แล้วนะว่าแบบร่างกายต้องการไม่ถึง100มิลลิกรัมแล้วร่างกายต้องการเท่าไหร่เอาความสำคัญของมันก่อนว่าทำไมมันสำคัญยังไงโดยเฉพาะกับวัย 40 up เนี่ยนะสิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาที่แบบเราเริ่มเข้าเลข 40 เนี่ยนะสิ่งที่ร่างกายของเรามันจะเปลี่ยนไปนั่นก็คือในเรื่องของภูมิต้านทานภูมิต้านทานในร่างกายมันจะ drop ลงเวลาที่แบบเราอายุมากขึ้นมันด้วยหลายๆสาเหตุนะมันไม่ใช่แค่ในเรื่องของวิตามินเกลือแร่อย่างเดียวนะแต่ประเด็นก็คือว่าตัวสังกะสีเนี่ยมันจะเป็นตัวสำคัญในกลไกการเสริมสร้างความแข็งแรงของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายแล้วก็ยังมีความสำคัญต่อในเรื่องการหายของแผลอันนึงที่แบบจะต้องเช็คเลยก็คือสังกะสีข้อที่3ก็คือพูดถึงในเรื่องของนกเขาไม่ขันนะจ๊ะถ้าพูดถึงในด้านของตัว mineral นะก็ต้องยอมรับว่าตัวสังกะสีเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญมากที่สุดในกลุ่มของเกลือแร่ที่มีผลต่อในเรื่องของการสร้างอสุจิเพราะฉะนั้นใครที่แบบต้องการมีลูกแล้วพบว่าปริมาณอสุจิน้อยอันนึงเลยที่ควรจะต้องเสริมเลยคือแร่ธาตุสังกะสีนะจ๊ะเพราะว่ามันมีผลต่อในเรื่องของระบบการสืบพันธุ์ในผู้ชายนะแล้วก็มีผลต่อในเรื่องของการสร้างอินซูลินและความไวต่ออินซูลินแล้วที่สำคัญสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของระบบการเผาผลาญต่ำหรือพบว่ามีภาวะไฮโปไทรอยด์ถ้าเกิดว่าไทรอยด์ของเราค่อนข้างต่ำไม่ได้เป็นโรคไทรอยด์ต่ำนะแต่ค่อนข้างต่ำคือไม่ได้ต่ำกว่าเกณฑ์ปกติมันทำให้ระบบการเผาผลาญของเรามันไม่บูมบูมบูมแบบนี้นะมันก็จะทำให้เราอ้วนง่ายเพราะฉะนั้นคนที่อยากลดน้ำหนักลดไม่ได้สักทีนะหรืออ้วนเร็วอันนึงที่จะต้องตรวจคือไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะซึ่งการสร้างไทรอยด์ฮอร์โมนมันต้องอาศัย zinc สังกะสี แล้วสังกะสีก็ยังเป็นตัวสร้างโปรตีนกับ DNA ก็กล้ามเนื้อไงกระดูกไง DNA ก็คือเรื่องของกรรมพันธุ์พันธุกรรมของเราอ๋ออีกอันนึงก็คือพวกเรานึกถึงเรื่องตอนโควิดอ่ะเขาจะพบว่าอะไรการรับรู้รสและกลิ่นของเรามันจะ drop ลงใช่ไหมนั่นเป็นเพราะว่าร่างกายเราขาด zinc เพราะสังกะสีเนี่ยมันเป็นตัวที่จะช่วยในเรื่องของการรับสัมผัสกลิ่นและรสชาติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ติดเชื้ออะไรไม่ได้แบบเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าการรับรสการได้กลิ่นของเรามัน น้อยลงก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าแบบซิงค์ในร่างกายของเรามันขาดหรือเปล่านะจะรู้ได้ยังไงว่าขาดหรือเปล่าสังเกตจากอาการต่างๆนะที่เกี่ยวข้องกับที่เราพูดมาทั้งหมดนี้นะหรือไม่งั้นก็ไปเจาะเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าเรามีภาวะอาการหรือโรคอะไรที่เราควรที่จะเสริมแร่ธาตุสังกะสีนะมีอยู่3โรคด้วยกัน1ก็คือหวัด2ก็คือท้องเสียการท้องเสียก็คือปกติแล้วเนี่ยร่างกายดูดซึมตัวสังกะสีเนี่ยก็ไม่ได้สมบูรณ์แล้วตัวสังกะสีเองเนี่ยเวลาที่เรากินกับอาหารบางอย่างมันก็จะไปบล็อกการดูดซึมของตัวแร่ธาตุสังกะสีด้วยนะและอย่างเช่นกลุ่มคนที่แบบเป็น alcoholism ก็คือกลุ่มกินแอลกอฮอล์กลุ่มนี้ขาดสังกะสีชัวร์2ก็คือคนที่จะให้เสริมได้ตั้งแต่ในเด็กอายุ6เดือนขึ้นไปนะเพราะพบว่าในเด็กที่กินนมแม่เด็กบางคนเนี่ยก็คือหลัง6เดือนยังกินนมแม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยสารอาหารมันก็จะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเป็นจะต้องให้เด็กกินอาหารนะหลัง6เดือนใช่ไหมเด็กก็จะได้สังกะสีจากพวกอาหารนะแล้วก็อีกอันนึงก็คือกลุ่มคนที่กินมังสวิรัตินะจ๊ะเนื่องจากว่าแหล่งที่สำคัญแหล่งหนึ่งของแร่ธาตุสังกะสีคือสัตว์เนื้อแดงนะคะเพราะฉะนั้นในกลุ่มมังสวิรัตินะหรือกินเจก็มีโอกาสที่จะขาดสังกะสีต้องเสริมนะเหมือนกับวิตามิน B12 นะหรือวิตามิน B ทั้งหลายนะนอกจากจะขาดแล้วนะแล้วเขาก็ยังพบว่าพวกถั่วต่างๆเป็นตัวบล็อกการดูดซึมสังกะสีด้วยนะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าคนกินเจกินมังเนี่ยนะนอกจากไม่กินเนื้อสัตว์แล้วเธอก็ยังกินถั่วเยอะใช่ไหมยิ่งขาดสังกะสีเข้าไปใหญ่เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะต้องเสริมสังกะสีเข้าไปทีนี้พอรู้แบบนี้แล้วนะจ๊ะเราก็มาดูว่าแหล่งสังกะสีมีในไหนบ้างนอกจากหอยนางรมสัตว์ทะเลนะอันนี้ได้หมดเลยนะพวกกุ้งปูอะไรอย่างเงี้ยนะนอกจากสัตว์เนื้อแดงแล้วนะคะก็จะมีเนื้อสัตว์อื่นๆก็มีเช่นเนื้อไก่นะแต่ว่าสัตว์เนื้อแดงจะมีซิงค์เยอะกว่าแค่นั้นนะแล้วต่อมาก็คือพวกถั่วและธัญพืชต่างๆถั่วอะไรที่มีซิงค์เยอะบราซิลนะถูกต้องค่ะแล้วก็มีอะไรอีกอะในผลิตภัณฑ์จากสัตว์เช่นนมแล้วสุดท้ายเรามาดูว่าแล้วเราจะกินมันเท่าไหร่ดีนะคะในผู้ชายตามตำรานะไม่ควรต่ำกว่า 11 มิลลิกรัมต่อวันผู้หญิงมีความต้องการเนี่ยไม่ต่ำกว่า 8 มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าในทางปฏิบัติที่แบบทั่วๆไปเขาก็จะแนะนำซิงค์กันอยู่ที่ประมาณ 15 มิลลิกรัมต่อวัน ถ้าร่างกายขาดซิงค์สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะ ถ้ากับเด็กๆก็คือไม่ค่อยโตพัฒนาการเขาก็จะช้ากว่าวัย แล้วก็มีในเรื่องของ ผู้ชายก็จะมีภาวะเป็นหมัน ทีนี้อีกอันหนึ่งถ้าร่างกายขาดซิงค์ก็คือผมร่วง แต่ภาวะผมร่วงเนี่ยมันเกิดได้จากหลายปัจจัย การขาดสังกะสีเป็นหนึ่งในนั้น อาจจะรู้สึกแบบเบื่ออาหารอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะมาแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้นะคะ ซึ่งปกติแล้วการทานซิงค์มันจะต้องกินประมาณวันละ 30 มิลลิกรัมต่อวัน แต่ทีนี้มันจะมีอีกอันก็คืออย่างในผู้ชายที่ มีปัญหาเรื่องของแบบการสร้างอสุจิน้อยเนี่ยจะต้องกิน zinc มากกว่านั้นอาจจะไปถึงที่ 50 มิลลิกรัมหรือ 75 มิลลิกรัมต่อวันด้วย แต่ว่าอันนั้นก็คือกินบางช่วงเวลา ถ้าเกิดว่าเป็นในผู้ชายที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าปกติแล้วผู้ชายเวลาเข้าสู่วัยทองสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับผู้ชายนะนั่นก็คือว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะเปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจนมากขึ้นกว่าในช่วงวัยหนุ่มเธอจะสังเกตเลยว่าพอแบบอายุเข้าเลข 5 ผู้ชายเนี่ยการตัดสินใจก็จะน้อยจะมีความกลัวมากขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนมันมากขึ้น อันหนึ่งที่มีประโยชน์ในเรื่องของสังกะสีเรื่อง zinc แนะนำว่าผู้ชายทุกคนเริ่มเข้าสู่ 4 กว่าก็เริ่มกินสังกะสีได้แล้วนะเพราะสังกะสีเป็นแร่ธาตุสำคัญตัวหนึ่งที่จะไปบล็อกการเปลี่ยนเทสโทสเตอโรนไปเป็นเอสโตรเจนที่เป็นวิถีธรรมชาติที่สุดและดีที่สุดแล้วสำหรับผู้ชายโอเคไหมสรุปก็คือว่าในผู้ชายเขาจะกินโดสสูงกว่าในผู้หญิงผู้หญิงก็วันหนึ่งสัก 30 มิลลิกรัมก็ได้นะคะโอเคนะวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย